สวัสดีครับทุกคนนะครับ วันนี้อยู่กับ Chonlatee อีกแล้วนะครับ วันนี้ก็จะมาทำคลิปนะครับว่ารถ MIGHTY-X อายุ 30 ปีนะครับ จะใช้น้ำมันเท่าไหร่นะครับ กินน้ำมันกี่กิโลลิตรนะครับ กับการใช้ชีวิตปกตินะครับ ตอนนี้ก็เดินทางนะครับอยู่สุพรรณบุรีนะครับ เดี๋ยวจะขับก็ขับไปจนกว่าน้ำมันจะหมดแล้วก็เติมเต็มถังอีกทีนะ ตอนนี้ก็เติมน้ำมันอยู่นะครับ โอเคครับ ตอนนี้เติมน้ำมันเต็มถังแล้ว แล้วก็เดี๋ยวออกเดินทางนะครับ กดกิโลเป็นศูนย์นะครับ แล้วก็คันนี้มันเปลี่ยนเฟืองท้ายมาแล้วนะครับ ต้องไปคิดค่าอัตราทดใหม่นะครับ ไอตัวเลขที่ไมล์รถจะไม่ตรงกับความเป็นจริงนะ มันจะแข็งกว่านะครับ แข็งกว่าประมาณ 10 กว่าเปอร์เซ็นต์ เดี๋ยวค่อยไปคิดอีกทีหนึ่งนะครับ ตอนนี้ก็ใช้งานปกติขับตามชีวิตประจำวัน แล้วก็ขับไปเรื่อยๆครับ จนน้ำมันเกือบหมดถังแล้วค่อยเติมเต็มถังอีกทีนึงนะครับ ว่ารถประมาณ 30 ปีนะครับ จะกินน้ำมันประมาณไหนนะฮะนี่นะถนนโล่งๆแบบนี้ก็ขับไปเลย100ปกตินะครับ ขับความเร็ว100ปกติไปเลย แช่ๆไปเลยนะครับ ตอนนี้อยู่สุพรรณบุรีครับ อย่างที่บอกนะ เข็มความเร็วรถกับ GPS ไม่ตรงกันนะครับ เข็มความเร็วรถมันแข็งกว่านะครับ เปลี่ยนเฟืองท้ายมา
เลี้ยวขวาเข้าสู่ถนนหมายเลข 340 อีก 800 เมตร ขับตรงไปตลอดโดยวิ่งบนถนนหมายเลข 340
ไปเรื่อยๆครับยืนพื้น100นิดๆตอนนี้ก็ขับมา50กว่าโลแล้วนะครับ ไปเรื่อยๆตอนนี้ก็เป็นขากลับจากสุพรรณไปนครปฐมนะครับ เดี๋ยวอัปเดตเรื่อยๆนะครับ ไอ้วัดค่าความเพี้ยนของไมล์รถให้ดูนะครับเพราะตอนนี้เปลี่ยนเฟืองท้ายไปนะครับ ก็จะวัดเทียบกับ GPS นะครับ GPS อันเขียวนะ ก็ขึ้นอยู่116กิโลนะครับ แปลว่าผิดพลาดประมาณ15 16%นะครับ ผิดพลาดประมาณ 16% เพราะว่าของรถ ถ้าของรถ 100 ก็คือวิ่งจริงไป 116 นะครับ แล้วก็เทียบกับ Google Map นะครับ ที่กับ Google Map ด้วย เพราะ Google Map ก็ขึ้นเยอะกว่านะครับ โอเคครับ ตอนนี้ถึงบ้านแล้วนะฮะ ถึงบ้านแล้ว เลขที่รถขึ้นอยู่ 132 นะครับ ก็ต้องไปคูณกับไอ้ค่าผิดเพี้ยนประมาณ 15% นะครับ 15 หรือ 16% นะครับ โอเค ตอนนี้ก็ถึงบ้านเดี๋ยวก็ มาขับกันต่อวันอื่นนะครับ ขับตามปกติเลยนะครับ รถติดก็คือติดเหมือนกันนะครับ ไม่ได้ขับแต่โล่งๆยาวๆ ตามสภาพเลย ไปกันต่อครับ ตอนนี้อยู่ ราชบุรีนะครับ มุ่งหน้าแม่กลอง ก็ไปเรื่อยๆ น้ำมันยังไม่หมดนะครับ ก็อัปเดตเรื่อยๆนะครับ ไปเดินทางต่อครับ ตอนนี้เลขขึ้นไป 240 กิโลแล้ว เดี๋ยวมุ่งหน้านครปฐมครับ ไปครับ เดินทางกันต่อ ก็ไปเรื่อยๆ น้ำมันก็ตอนนี้ก็ใกล้หมดแล้วนะครับ เดี๋ยวก็ไปเจออีกทีตอนเติมน้ำมันเลยนะครับ ตอนนี้ก็ขับอยู่แถวกำแพงแสน แยกที่มีเครื่องบินนะครับ โอเคครับ ตอนนี้ก็เติมน้ำมันเต็มถังกลับไปอีกรอบหนึ่งแล้วนะครับ ตอนนี้เลขที่ไมล์รถขึ้นอยู่ 426 นะครับ 426 กิโล เดี๋ยวเอาไปคูณกับ ความผิดเพี้ยนของเฟืองท้ายนะครับ ของไมล์รถกับเฟืองท้าย ก็จะอยู่ประมาณ 15% นะครับ โอเค เดี๋ยวคำนวณเสร็จแล้วเดี๋ยวมาสรุปกันครับ
ตอนนี้ก็เติมน้ำมันนะครับ เติมน้ำมันเข้าไปว่าจะใช้น้ำมันทั้งหมดกี่ลิตรนะครับ ในการวิ่งครั้งนี้นะครับ ก็ได้คูณค่าผิดเพี้ยนของเฟืองท้ายเรียบร้อย ตอนนี้ขับไปได้ 494 กิโลเมตรนะครับ
เขย่าได้นะ
เราจะมาดูว่าใช้น้ำมันเท่าไหร่ ก็จะใช้อยู่ประมาณ 42.2 ลิตรนะครับ พอคำนวณกับระยะทางแล้วนะครับ ก็จะได้อยู่ที่ 11.7 กิโลเมตรต่อลิตรนะครับ สำหรับรถ MIGHTY-X อายุ 30 ปีนะครับ ในปี 2024 นี้ครับ ก็ยังวิ่งได้อยู่ 11.7 กิโลเมตรต่อลิตรนะครับ ก็ยังใกล้เคียงเดิมที่ผมเคยวัดไว้นะครับ ก็อยู่ประมาณนี้นะครับ โอเค อันนี้ก็เป็นการขับแบบปกตินะครับ เป็นการขับใช้ชีวิตประจำวันปกติแบบไม่ได้ตั้งใจประหยัดนะครับ ก็ได้อยู่ประมาณนี้นะครับ ใครชอบคลิปนี้นะครับ ก็กดไลค์กดแชร์กันได้นะครับ หรือกด Subscribe ช่องไว้ก็ได้นะครับ เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ ปกติก็จะขายเครื่องเสียงอยู่นครชัยศรีนะครับ แล้วก็จะมีคลิปเกี่ยวกับรถ คลิปซ่อมรถแบบนี้นะครับ ออกมาเรื่อยๆนะครับ ใครสนใจก็ ฝากติดตามไว้นะครับ